สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ อยู่กับ น้อง ออมทอง น้องใหม่ออมทองนะครับ พลายออมทอง นะครับ หลังจากเมื่อวานผมได้ ให้ยาถ่ายพยาธิไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาดูว่า พยาธิเป็นยังไงนะครับ ออกพยาธิจะออกหรือไม่ ว่าผมก็ถ่ายพยาธิตั้งแต่มาตั้งแต่ซื้อมาก็ ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เพิ่งถ่ายเป็นครั้งแรกมาดูว่า มีพยาธิ หรือเปล่าครับผม นี่นะครับ ก็จะเดินดูนะครับ ยามเช้าวันนี้ ว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นพยาธินะครับ นะครับ เช็ครอบๆนะครับ ยังไม่เห็นพยาธินะครับ แสดงว่าหรือว่ายังไม่ออก พยาธิยังไม่ออก หรือไม่มีพยาธินะครับ ดูพลายออมทองของเรา วันนี้ผมเพิ่งมาจากไปเอาสับปะรดมานะครับ มาลง เอาสับปะรดมาให้ ทองสองทองนะครับ ออมทองกับใบทอง เมื่อวานผมก็ถ่ายพยาธิทั้งสองเชือกเลยนะครับผม ถ่ายพยาธิทั้ง ออมทองแล้วก็ใบทองนะครับ ก็จะมาดูใบทองด้วยนะครับ พระเอกของเรา ใบทองมาดูนะครับ ใบทองไม่มีนะครับ ใบทองก็ไม่มี มีแต่เม็ดขนุน เพราะว่า เอฟ ซี ซื้อขนุนมาให้ มาฝากก็ให้กินขนุนไปลูกหนึ่งนะครับ ตัดให้เขากินนะครับ พาขนุนให้เขากิน นี่นะครับ ถ่ายพยาธิครั้งแรกนะครับ แต่ว่าพายใบทอง ถ่ายมาบ่อยแล้วนะครับผม ก็ไม่มีพยาธินะครับ ถ่าย พายใบทองก็ถ่ายปีละครั้งนะครับ แต่ออมทองก็ ไม่เคยได้ถ่ายไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาถ่ายมาหรือยังไงนะครับผมก็ถ่ายไปแล้ว อันนี้ก็คือต้นสับปะรดนะครับที่ผมไป ไปตัดมาไปขนมาเมื่อกี้นะครับไปบรรทุกมาหนึ่งคันรถ นะครับเพิ่งมาถึง เพื่อเอามาให้ เอามาให้น้อง ออมทองกับพี่ใบทองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นต้นในนี้ครับ ก็ซื้อเขาเหมือนกันนะครับ ก็ซื้อต้นสับปะรดเขาเหมือนกันก็ ไม่ให้กินเยอะเท่าไหร่ ก็จะกินสับกับหญ้าเพราะว่าต้นสับปะรดต้นสับปะรดก็จะ ให้กิน ส่วนน้อยนะครับไม่ให้กินเยอะ เออพายใบทองนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับผมอากาศเย็นสบายครึ้ม เหมือนจะฝนแต่ก็ไม่ฝนนะครับ ก็ เพิ่งมาจากเอาสับปะรดเสร็จก็จะ ทำความสะอาด ที่นอนของเขา นะครับ สองเชือกที่ผมเลี้ยงนะครับ แล้วก็ อาบแล้วก็ เอาทั้งสองเชือกไปอาบน้ำแล้วก็ไปผูกกินอาหาร ว่างๆก็ ไปฝึกน้องใหม่ น้องออมทองนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ ช่อง มีควานช้างเปิดช่องเยอะนะครับก็ช่วยติดตามให้กำลังใจ ช้างทุกเชือกก็ได้นะครับผม ไอช่องช้างทุกเชือกเลยนะครับผมขนาดผมผมก็ยังดูยัง กดติดตามให้ ช้างทุกเชือกเลยนะครับว่า อยากดูว่าความเป็นอยู่ วิถีของเขาเป็นยังไงนะครับ วิถีเลี้ยงช้างแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเพื่อเอานำมา เป็นความรู้ของ คนเลี้ยงช้างนะครับ ฝากด้วยนะครับผมฝาก ดูช่องช้างทุกช่องเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขวัญกำลังใจของควานช้างทุกท่านที่ตั้งใจ ถ่ายทอด วิถีเลี้ยงช้างวิถีเกี่ยวกับช้างของเขาให้ ชมให้ดูนะครับ ฝากนะครับ ทุกช่องเลยไม่ว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่ช่องไหนก็ ติดตาม เป็นกำลังใจให้ควานช้างทุกท่านนะครับ ช่องควานช้างทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ ผมก็มาดูช้างเลี้ยงช้าง เป็นวิถีของ คนกับช้างนะครับ ที่ผม ได้สืบทอดมาจาก ปู่ย่าตายายแล้วก็พ่อแม่ของผมนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรนอกจากเลี้ยงช้างนะครับเพราะว่าผม เกิดมาก็โตขึ้นมาก็ โตมากับช้างนะครับ ผูกพันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็สืบผมก็สืบสาน ต่อจากพ่อแม่มานะครับตอนนี้พ่อแม่ของผมก็ พักผ่อนแล้วนะครับแกก็เลี้ยงมา เยอะ แกก็สู้มา นานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ให้เขาพักผ่อนผมก็สานต่อ จากพ่อแม่อีกนะครับ เพื่อรักษา ช้างไทยของเรา ให้ อยู่ ไปกับประเทศไทยของเรากับโลกของเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เม้นและให้กำลังใจ ผม เม้นกำลังใจความคิดเห็น หลายๆอย่างความรู้หลายๆอย่างก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่เม้น มานะครับ ขอบคุณจากใจของผมนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม <laughs> นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวแถว ชลบุรีหรือแถวกรุงเทพอยู่ใกล้ๆเรือนเคียงหรือผ่าน ผ่านทางเส้นเขาเขียวมอเตอร์เวย์ นะครับมอเตอร์เวย์ไปทางพัทยานะครับเส้น ชลบุรีเขาเขียวศรีราชานี่ก็แวะ มาเที่ยวมาชมมาเยี่ยมผมได้นะครับผมมาดูน้องช้างมาดูความเป็นอยู่ วิถีคนเลี้ยงช้างที่นี่ได้นะครับผมผมยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้ก็คือผมยังว่างนะครับเพราะว่าสวนยังไม่เปิดแต่ว่า ท่านใดอยากมาเที่ยวมาหามาเยี่ยมน้องมาให้อาหารน้องช้างทุกเชือก มาดูความเป็นอยู่วิถีชีวิตของช้างที่นี่ก็ แวะมา ได้นะครับผมแวะมาเที่ยวได้นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับ ทาง เบอร์โทรนะครับเพราะว่าผมช่วงนี้ผม พิมพ์ไม่เป็นเลยนะครับพิมพ์ ก็ พิมพ์ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ ตอบไม่ได้ตอบกลับ ที่คอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ เอฟ ซี ทุกท่านเม้นมาผมขอโทษขออภัยที่ผมไม่ได้เม้นตอบกลับณโอกาสนี้เลยนะครับผมเพราะว่า บาง บางเจ้าบางคนบางท่านก็ผมก็เม้นกลับนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเม้นผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ พิมพ์ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่อ่านออกแต่ว่าเขียนก็ไม่ไม่ ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ตอบให้ดีแพทย์ แต่ผมว่า ให้ ทุกท่านสงสัยอะไรก็โทรมาเลยดีกว่านะครับเบอร์โทร ผมจะปักหมุดไว้ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรผมโทรมาเลยนะครับสงสัยยังไง ปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ โทรมา คุยมาปรึกษาได้นะครับ ผมรับโทรศัพท์ได้นะครับรับโทรศัพท์คุยได้นะครับ ทุกท่านที่แต่ว่า ผม ตอบกลับนี่ยากอยู่ <laughs> นะครับมาดู น้องใหม่ออมทองของเรา เดี๋ยวก็รอสง่านะครับผมจะทำให้เขาเป็นช้างที่ สวยสง่าอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ แม่แม่ เอฟ ซี ให้ชมเลยนะครับอยากให้พ่อแม่ เอฟ ซี ชม น้องใหม่ติดตามการเจริญเติบโตของเขาณ ตอนนี้ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมผมก็จะถ่ายคลิปลงให้ชมเป็น เรื่อยๆระยะระยะนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ ติดติดตามและชมคลิปของผมขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมากๆนะครับผมฝากติดตามให้กำลังใจช่อง ผมด้วยนะครับหรือช่องช้างทุกเชือกก็เข้าไปติดตามดูนะครับแต่ละ ช้างแต่ละ ควานวิถีของคนเลี้ยงช้างทุกเชือกนะครับที่เขาเปิดช่องก็แวะไปติดตามไปดูทุกเชือกเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ